จริงๆเรียลลิตี้ของตัวเองคง ยังไม่กล้าขอเพราะว่าพลอยว่าพลอยอยู่คนเดียวไม่ค่อยมันต้องอยู่กับเพื่อนๆค่ะแต่ว่าของเดียนี่พลอยจะแบบว่ามันอาจจะแบบมี ไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามันก็ติดทำบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
แต่ว่าถ้ามีติดต่อมาก็เดี๋ยวคิดดูก่อน
ไม่คิดละพร้อมเลยตอนนี้ว่างมากว่างมากใช่แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาสามารถแบบติดตามชีวิตของพลอยได้ทุกวินาทีจริงๆหรือเปล่าอันนี้มันก็ต้องมานั่งคุยเรื่องดีลกันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะก่อนหน้านี้มันก็อาจจะแบบว่าเขาต้องตามน้องเดียตามหลายๆคนอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่สามารถมาแบบ 24 hour กับพลอยได้มันก็เลยบางอย่างก็มีอะไรที่มันแบบตกหล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้ามันจะแบบ24 ชั่วโมงพี่พลอยจะอึดอัดไหมถ้ามีกล้องตามเราอ่ะ
เอาลูกใครเนี่ยฮะ จริงๆไม่ต้อง24ชั่วโมงหมายความว่าคือเขาบางคือก่อนหน้านี้มันมีพลอยก็มี storyline ของพลอยไงแต่ด้วยความที่ว่าเขาต้องดูหลายกองเขาอาจจะแบบตกหล่นไงแต่ถ้ามีซีซั่น2เนี่ยพลอยก็จะพยายามแบบให้เขามาถ่ายให้พลอยเต็มที่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันเริ่มปลดล็อกไหมคะพี่พลอยเพราะว่าเราห่วงชีวิตส่วนตัวอย่างพอได้ทำอันนี้มันเริ่มแบบว่านิดนึงแบบเอ้ย
ก็ตอนแรกก็มีเขินบ้างอะค่ะแต่ตอนหลังก็เหมือนแบบว่าเราก็ปล่อยจอยไปเราแบบ
ไปได้
แล้วปล่อยจอยสิแล้วปล่อยจอย ปล่อยจอย ให้เฉยๆแล้วเดี๋ยวเรากลับ
ไม่ให้เฉยเลยว่า แล้วให้ผมมาแต่บ่าย 3ทำไม ให้มาบ่าย 3หน่อยถ้ารู้ว่าให้ดอกไม้เห็นพี่เมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่กันแค่ห้าหกคนไง
เอาเหรอเอาให้เราไปเลยลูกไปกลับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แม่มา สามต่อปล่อยจอยแล้วไงต่อแม่ปล่อยจอยปล่อยจอยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อกี้นี้คือยังไงคะ
เมื่อกี้เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้ยังไงคะเรียลลิตี้สุดๆเรียลลิตี้ยิ่งกว่าเรียลลิตี้อีกพี่พลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวงงจริงอันนี้งงจริง
เออ
แม่หนูมีเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนายก็เข้ามาโชว์ใหม่
โอเค
จริงๆเขาแบบมี feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
ฮะ กำลังงงเมื่อกี้อยู่ไง
จริงๆเขาชอบทำเซอร์ไพรส์แบบนี้อยู่แล้วไหมคะพี่พลอย
ปกติเขามี
ไม่มี ชีวิตจริงพลอยเคยปล่อยเลยให้เข้ามาแบบนี้เมื่อไหร่ไม่มีงง โอเคค่ะต่อค่ะ
ปกติแบบพี่โต้เขามีแบบ feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
ก็ เขาไม่ค่อยแบบโชว์คนอื่นขนาดนี้ก็เลยแบบ
เขาก็โดนหลอกมาเหมือนกันเมื่อกี้
แต่ว่าใดๆเขาน่ารักนะพลอย
เออ
เขาน่ารักนะคุณแม่
เออค่ะ
พี่พลอยดูเสียอาการมากเลย
อ่า
เมื่อกี้แบบปล่อยจอยแล้วไงต่อนะไปไม่ถูกเลยเหรอแม่
ไปไม่ถูกเลย
อย่างนี้มันจะมีลุ้นขอแต่งงาน
โอ้
เพราะหลายคนเขาเร็วมากเลยเนอะ
มันยังอาจจะคำว่าแต่งงานมันอาจจะแบบ อาจจะเร็วไปสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่าตอนเด็กๆอะพลอยเด็กจนโตพลอยไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานแต่พลอยอยากมี partner อยากมีใครสักคนที่อยู่กับเราไปตลอดวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตได้เลยสักบางคนแต่งงานไปอนาคตเลิกกันก็มีแต่พลอยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรา ยังได้อยู่ด้วยกันอยู่พรุ่งนี้เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่แค่นี้พอแล้วค่ะวัย40ขอแค่นี้โอเคแล้ว happy
แสดงว่าตัวพี่
ค่ะ
พลอยเองก็แบบไม่ได้หมายว่าจะต้องแต่งงานจัดงานแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
จริงๆเราณจุดนี้อายุขนาดนี้คงไม่ได้หมายแล้วจริงๆมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณบอกว่าขอแค่มีวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยังมีเขาอยู่กับเรา โอเคค่ะ happy แล้ว
แม่ค่ะเดี๋ยวนาง คุณแม่ต้องไปโชว์ต่อค่ะ
เดี๋ยว
ไปโชว์ต่อแล้วแม่
ให้พี่พลอยการันตีความ
อีกคำถามเดียวอีกคำเดียวแม่
ให้พี่พลอยการันตีความคลั่งรักของพี่โต้งหน่อยว่าคลั่งรักจริงไหม
ใครข้างรัก
พี่โต้งคลั่งรัก
ก็ เขาว่าเป็นคนข้างรักก่อนพลอยเลยข้างรักตามเขา
ใครข้างมากกว่าคะพี่พลอยตอนนี้ใครข้างมากกว่า
ตอนนี้ก็พอกันน่ะเป็นติด skinship อ่ะ
ต้องติดกันตลอด
ได้มีมแล้วได้มีมแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ moment เขินจริงเมื่อกี้นี้เอาดอกไม้มาให้เขินจริง
งงไงไม่คิดว่าเขาจะเดินเข้ามาแล้วงงมาก
เขาก็โดนหลอกมาไง
โอเค
น่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
ดีใจด้วยนะ
โอเคละ
ขอบคุณ
พี่พลอยค่ะ พี่พลอยกล้องนี้เลยค่ะพี่พลอยแม่ถ่ายภาพนิ่งแล้วแม่ไปเลยโอเค